คศหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ที่เขามิโนบุในญี่ปุ่น ยุคคามาคุระ พระนิชิเรนไดโชนินจารึกถ้อยคำสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา บทนิพนธ์เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติ ท่านมิได้เขียนเพื่อสรรเสริญตนเอง แต่เพื่อเตือนสติผู้นำประเทศให้เห็นสาเหตุแท้จริงของภัยพิบัติที่รุมเร้าแผ่นดิน นั่นคือการหมิ่นประมาทธรรม การหลงเชื่อในคำสอนที่บิดเบือนจากความจริง ในบทสนทนาอันทรงพลังระหว่างอาคันตุกะและเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน คือพระนิชิเรนไดโชนิน ผู้ชี้แจงด้วยเมตตาและปัญญาว่าความสันติของชาติเริ่มต้นจากการกลับมาสู่ธรรมะที่แท้จริง ธรรมะที่ค้นพบพุทธะในใจของมนุษย์ทุกคน แม้อาคันตุกะจะคัดค้านอย่างรุนแรง แต่ด้วยคำพูดอันซื่อตรงและอารมณ์เมตตาของเจ้าบ้าน หัวใจที่ปิดตายก็เริ่มเปิดออก พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวอย่างเปี่ยมปิติ ช่างน่ายินดียิ่งนัก ที่ท่านได้คบหากับมิตรแห่งห้องกล้วยไม้ จึงสามารถตั้งตรงได้ดังต้นแคมที่เติบโตในดงปาล์ม คำว่า มิตร แห่งห้องกล้วยไม้ คือสัญลักษณ์ของกัลยาณมิตร อาจารย์ที่ดี เพื่อนที่ดี ผู้คอยยื่นมือในยามที่เราหลงทาง ในยุคธรรมปลายที่มลทินหนาแน่น ไม่มีใครสามารถบรรลุธรรมได้โดยลำพัง และกัลยาณมิตรเช่นนั้น ในยุคนี้ก็คือเครือข่ายแห่งศรัทธา สมาคมโซคา อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า การสร้างปัจจัยสัมพันธ์กับพื้นที่ปลอดภัยแห่งกัลยาณมิตร จะเชื่อมเราเข้ากับวงจรแห่งความสุขนิรันดร์ แสงแห่งมิตรภาพ จึงเป็นหัวใจของความสันติ เมื่อมีเพื่อนที่ดี มีอาจารย์ที่ดี โลกภายในก็สงบ และโลกภายนอกก็จะสงบตาม หญิงสาวคนหนึ่ง ชิซากะ โยโคอิ เมื่อยังเป็นนักเรียน เธอได้รับโปสการ์ดจากอาจารย์อิเคดะ อักษรนั้นเปล่งประกายด้วยความเมตตาและศรัทธา แต่ในชีวิตจริง เธอกลับเผชิญบททดสอบหนักหนา น้องสาวล้มป่วยร้ายแรง และครอบครัวเผชิญความสิ้นหวัง เธอร้องไห้ แต่ยังคงสวดไดโมคุร่วมกับแม่ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุด แสงแห่งศรัทธาได้เปลี่ยนชะตากรรม น้องสาวฟื้นจากโรค ครอบครัวกลับมารวมใจ และแม่ก็หันเข้าสู่ศรัทธาอย่างลึกซึ้ง หญิงสาวกล่าวว่า เพราะมีเพื่อนที่ร้องไห้ด้วยกัน ฉันจึงเข้าใจคำว่า มิตรแท้ในธรรมอย่างแท้จริง อาจารย์อิเคดะชี้นำไว้ว่า การเชื่อในจิตใจมนุษย์อย่างหมดหัวใจ คือกุญแจสำคัญในการอบรมเลี้ยงดูคน เมื่อเราศรัทธาในพลังแห่งชีวิตของผู้อื่น เราจะกลายเป็นมิตรแห่งห้องกล้วยไม้ ผู้ช่วยให้โลกนี้กลับมามีสันติอีกครั้ง เพราะความสงบสุขของโลก เริ่มจากหัวใจที่เปิดรับธรรมะที่ถูกต้อง มิตรคนหนึ่งที่เชื่อในศักยภาพของอีกคนหนึ่งเสมอ